เข้ามาแล้วนี่แม่เนาะ
ใช่เข้ามาแล้ว
มาห้องแล้วนี่พี่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ยิงตายไปหนึ่งละบิงคุ้มกันครับตั้งขวาตั้งขวา สองหันแค่สองตัวนะบ่แน่ใจแต่มี บ่ต้องเข้ารถมาเดี๋ยวก็ได้เพราะว่าเล่นเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาโยนเขาเข้ารถมาทีใดโดน
มันมา
สาม
ชาติทุกทีสามแล้วโอเค โดนเอ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อยู่ในพุ่มอยู่ใน
ทางขวาโดนหนึ่งโดนหนึ่ง
ล่วง
ตายเฮ้ยตายหมดตายหมดสวย
เรียบร้อยจ้า
เรีย นี่สปาร์กลูกสอง โอนเฮมแฮม
อัปเปอร์คัต เจอละไอ้วันวิ่งไล่ไข่บุ้ง มีในแมลงห้องนี่แมลงห้องนี้ แมลงไล่มันวิ่งเข้าบ้านนี้ดิเจอละเจอละ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย
ตายหนึ่ง
ร้อย
ฮกก็มาเข้าเป้าพอดี ถ้าน้องดูกันไหนพี่จะไปแก้ฟูที่รถไฟนี่นะ โอเคก็ พี่อมน่าจะวิ่งไปแล้ววะ ใช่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  นี่เสียงเดินอยู่ตรงซ้ายเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว ตายหนึ่ง สองตัวเริ่มตัวเริ่มตัวเริ่มตัวหนึ่งวิ่งไปปุ๊บละวิ่งปุ๊บละหลังก็ไม่หลังก็ไม่ ตายสองตายสอง อุ้ย ชิบหายแล้วบนหอคอยเลยบิม
เก็บเสียงอะ
ใจมันเป็นสปาเก็บเสียง
บนหอคอยตรงไหนวะ
หอคอยตรงกลางเนี่ย E105มันจะมีหออยู่ตรงกลาง เนี่ยตรงเนี้ย ตาย เลยทำตัวหนึ่งมั้ง ไอ เลยทำตัวหนึ่งมั้งโอเค
โอ้โหพ่อไอสัตว์สองตัว โดนสองตัวซ้ายขวาเลย สวยเลยเอ็มตัว
เห็นตัวเป็นลูกซ้อมมันก็เออโอเคโอเค
ลูกซองนะพี่เอ็มตัวเป็นลูกซอง โอเคไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวรอให้มันมาจุดนั่นแหละผมยิงได้แล้วผมยิงเป็นละยิงไก่เป็นละนี่ไงเห็นละเห็นละรอกำรอกำ
แป๊บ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 
รอมันชุบเปื่อนน้องจัดเอง
มันมาชุบแหละโอเคโอเคน้อง
เปียวยิงยิงยิง ยิงยิงมันซองแล้วมันซองแล้วโอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บมัน แต่ก็
แตกหนึ่งอีมันยิงตายแต่ไอ้ ตายหนึ่งไปชุบไปอุ้ยอุ้ยของอีกสองเด็ดนะ
พี่นุกระวังเดี๋ยวก่อนน้องกำลังอ้อมอยู่
ชาติปีวะ
ชาติปีอะไร
ใช่เป็นชาติปี
ไอ้พี่จะใจเย็นน้องหันละน้องหันละ พี่นุกลบด้วย
ตายหนึ่ง
สวย
อยู่ต้องสอน
มันจะ alert กันวะ
เลิศกับน้ำมันกับเมียนดู ไปตั้งหาไม้ก็ได้ใกล้ๆก็ได้
อ้าวแล้ว
ที่น้ำมันเลย
ยังไม่ได้เก็บ
เอาเลย
มีคนมามีคนมามาแล้ววิ่งมาแล้ว ตอนนี้ มีดาบ
จุดใดพี่
NE
ตายหนึ่งเข้ามาแล้วหนึ่งคนตายหนึ่งตายหนึ่ง
เนาะ
เสียงไง
เอาปีอะ ตายยัง
ตัวตายเดี๋ยว
ออกมาได้
ตายตายละแต่แหมตัวหนึ่งอยู่ในผู้นะเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบแป๊บหนึ่ง
เออ
เอาก่อน
ได้แล้วแต่มึงเลย
สาหัสตัวหนึ่งสาหัสตัวหนึ่ง
สวย เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
ยิงยิง
ล่วงล่วงเลยตัวเลยตัว
ลงมดลงมด
หมดหมดหมด
เอา
อุ้ยตรงกองพี่
มันเป็นลูกซองระวังมันเป็นลูกซองเข้ามา
สู้สู้สู้
ถอยถอยวิ่งถอยวิ่งถอย ตายหมด